สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงตัว Bitcoin นะครับแล้วก็ตัว Altcoin กันหน่อยนะที่วันนี้นั้นเนี่ยมีตลาดโดยรวมนะของตลาดคริปโตเนี่ยก็ร่วงต่ำลงมานะครับลองมาดูกันหน่อยนะครับว่า scenario นะครับที่ Bitcoin ร่วงลงไปนั้นเนี่ยสามารถที่จะร่วงนะไปที่ถึงจุดไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็ปัจจัยอะไรนะที่จะทำให้ Bitcoin ร่วงลงได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น scenario ที่ Bitcoin วิ่งขึ้นไปนั้นเนี่ยจะสามารถที่จะวิ่งขึ้นไป ถึงระดับไหนได้บ้างนะครับ และก็มีปัจจัยไหนนะที่จะสนับสนุนนะให้กับ Bitcoin วิ่งขึ้นไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็ดูกันด้วยนะว่าผลกระทบตรงนี้เนี่ยจะมีผลกระทบนะกับตัว altcoin ตลาด altcoin market cap altcoin โดยรวม market cap ของตลาด altcoin โดยรวมยังไงกันบ้างนะครับ ก็ลองมาดูข้อมูลทั้งหมดกันหน่อยนะครับ เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับ ก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั้นเนี่ยตัวราคา Bitcoin นะก็อยู่ที่ประมาณ30,000นะครับ36,400 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูข้อมูลนะตามกราฟเทคนิคนะของตัว Bitcoin ตอนนี้นะเนี่ยผมจะลองให้ดูข้อมูลนะครับใน scenario ที่ถ้า Bitcoin ย่อต่ำลงไปนั้นเนี่ยจะสามารถที่จะย่อต่ำลงไปในจุดไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูตอนนี้เองนั้นเนี่ยราคาของตัว Bitcoin นะตอนนี้ผมทำคลิปอยู่นี้ก็อยู่ประมาณ 36,500 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดูตั้งแต่ช่วงเทียบตั้งแต่ช่วงต้นปีนะเป็นต้นมานั้นเนี่ยตัว Bitcoin เองนะก็สามารถที่จะทะลุนะครับแนวต้านตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับในช่วงประมาณเดือนตุลาคมปีเดือนตุลาคมประมาณสักกลางเดือนตุลาคมนะครับซึ่งถ้าวัดนะครับจากจุดที่ทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้จนไปถึงจุดสูงสุดแล้วเนี่ยก็วิ่งขึ้นไปนะประมาณสัก 21% นะครับลองเทียบข้อมูลนะกับในปีใน cycle ก่อนหน้านี้นะครับในปี 2019 นะครับเราจะสังเกตเห็นนะว่า ตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ยเคยนะครับที่ทะลุนะครับแนวต้านเส้นสีเหลืองตรงนี้ขึ้นไปได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ข้อมูลนะครับก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเหมือนกันนะครับตอนนั้นนั้นเนี่ย สามารถที่ทะลุนะครับขึ้นไปได้แล้วก็วิ่งขึ้นไปประมาณสัก 20% เหมือนกันนะคล้ายๆกับตรงนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในปี 2019 เองนั้นเนี่ย หลังจากวิ่งขึ้นไปนะประมาณสัก 20% นะ Bitcoin นั้นเนี่ยย่อตัวนะครับต่ำกลับลงมา test นะที่แนว ต้านเดิมตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราเทียบดูนะกับปี 2023 นี้เนี่ยแนวต้านเดิมตรงนี้นั้นเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 31,800 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับซึ่ง ในปี 2019 จุดที่มา test ตรงนี้นั่นเนี่ยเรียกว่าเป็นจุดเดียวกันกับที่เส้นสีน้ำเงินเลยนะก็คือที่เส้น 20 weekly moving average นะครับนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในปี 2019 นะครับและก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง scenario หนึ่งนะที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับในปี 2023 ตรงนี้นะครับที่ กลับลงมานะ test นะครับที่แนวต้านตรงนี้นะครับแล้วก็จริงๆในปี 2015 เองนะ pattern คล้ายๆกันเหมือนกันนะครับใน cycle ปี 2015 นะครับ Bitcoin นะวิ่งขึ้นมานะครับแตะนะที่แนวต้านตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็แตะที่แนวต้านตรงนี้อีกครั้งในช่วงกลางปี 2015 นะครับหลังจากนั้นเนี่ยสามารถที่ทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับวิ่งขึ้นไปนะประมาณสัก 20% เหมือนกันนะครับถ้าวัดตั้งแต่ช่วงที่วิ่งขึ้นไปจนถึงปิดแท่งเทียนนะครับก็หลังจากนั้นก็ย่อต่ำลงมาประมาณสักเกือบ 20% เหมือนกันนะก่อนที่จะวิ่งกลับขึ้นไปนะครับนั่นก็คือ scenario นะที่คล้ายค่อนข้างมีความคล้ายคลึงกันอยู่เหมือนกันนะครับในช่วงปี 2019 นะแล้วก็ปี 2015 นะครับแล้วก็ปี 2019 นะครับแต่อีก scenario หนึ่งนะก็คือถ้าเกิดเราดูนะครับเทียบนะกับเส้น100 weekly moving average นะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูตั้งแต่ช่วง ปี 2015 เองนั้นเนี่ยเคยกลับมา test นะที่เส้นนี้เหมือนกันนะครับทะลุขึ้นไปนะครับแล้วก็กลับมา test ตรงนี้นะครับแล้วก็กลับมา test ที่เส้น 100 daily 100 weekly moving average นะครับก่อนที่จะเป็น bull run นะในปี 2019 เองนะครับ กลับมา test นะครับช่วงนี้ย่อต่ำลงมานะกว่าเส้น 100 weekly moving average ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเกิดช่วง pandemic เกิดขึ้นนะในช่วง ที่เกิดเรื่องโควิดเกิดขึ้นนะก็เกิด recession สั้นๆนะครับดังนั้นในปี 2019 นั้นเนี่ยนอกจากที่จะ ก่อนนะครับที่จะเป็น pattern แบบนี้ที่วิ่งขึ้นไป 20% แล้วก็ ย่อต่ำมา 20% เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยเกิดนะครับ ตัว recession สั้นๆนะแล้วก็ทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยย่อต่ำลงมากว่าเส้น100 daily เส้น 100 weekly moving average ด้วยซ้ำนะดังนั้นถ้าเกิดครั้งนี้นะเนี่ย ย่อต่ำลงมาแตะนะที่เส้น 100 weekly moving average นะครับราคา Bitcoin เองตอนนี้ที่เส้น 100 weekly moving average นั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 28,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า scenario นี้นั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะครับนี่ก็คืออีก scenario หนึ่งนะแล้วก็อีก pattern หนึ่งนะครับที่ผมอยากจะเอามาแชร์เพื่อนเห็นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคย พูดไปนะครับในคลิปเหมือนกันนะที่เป็นอีกจุดสังเกตหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูนะตั้งแต่ช่วงประมาณช่วง bear market เริ่มต้นเลยนะช่วงประมาณสักปี 2011 นะเราจะสังเกตเห็นนะจุดต่ำสุดนั้นเนี่ยจะไปแตะนะที่เส้นประมาณเส้นสีขาวนะเส้น 100 weekly moving average นะนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงปี bear market ปี 2011 นะครับในช่วง bear market ปี 2015 เนี่ย ราคาต่ำสุดนะครับไปแตะนะที่ประมาณเส้น 200 weekly moving average นะครับเส้นสีชมพูตรงนี้นะครับแต่ก็มีไส้เทียนนะที่แตะยาวลงมาจนถึงเส้น 300 weekly moving average นะครับดูเหมือนนะครับว่าราคา Bitcoin ใน cycle 2015 เนี่ยจะลงมาแตะนะครับที่เส้น ที่เส้น weekly moving average ที่ต่ำลงมานะครับ ก่อนหน้านี้แตะที่เส้น 100 นะ หลังจากนั้นแตะที่เส้น 200 เส้นสีชมพูตรงนี้นะครับ แต่หางแตะที่เส้น 300 เส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับ ในปี 2019 เองนะครับ ตัวราคา Bitcoin แตะนะที่จุดต่ำสุดนั่นนะที่เส้นสีชมพูนะที่เส้น 200 weekly moving average นะครับ แต่นะครับตัวจุดต่ำสุดที่แท้จริงแล้วเนี่ยมาแตะนะที่เส้นประมาณเส้นสีเหลืองและเส้น 300 weekly moving average นะครับ ดังนั้นครั้งนี้เองนะเนี่ย cycle นี้นะเราจะสังเกตเห็นนะว่าราคา Bitcoin เนี่ยเรียกว่ามาแตะนะจริงๆย่อต่ำลงมานะครับกว่าเส้นสีเหลืองเส้น 300 weekly moving average ลงมาแล้วนะครับ ดังนั้นก็ต้องมาลุ้นกันนะว่า worst case นั้นเนี่ยจะมาแตะที่เส้น 400 weekly moving average หรือเปล่านะครับ นี่น่าจะเป็น worst case scenario นะที่ถ้า Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยอาจจะมาแตะที่ประมาณจุดนี้ได้นะที่ราคาเส้นตรงนี้นะเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 17,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับเคสแบบนี้เนี่ยอาจจะ เกิดขึ้นในแง่ที่ว่า Bitcoin ETF ยังไม่ได้รับการอนุมัตินะครับบวกกับเรื่องของเศรษฐกิจที่ย่ำแย่นะอาจจะเกิด recession นะครับอาจจะไม่ใช่ soft landing ก็เป็นได้นะครับอาจจะเป็นหนักกว่า soft landing ก็เป็นได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของความเป็นไปได้ที่เกิด recession นั้นเนี่ยก็ไม่มีใครรู้ได้นะว่าจะเกิดหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเกิดเราดูข้อมูลทางเศรษฐกิจต่างๆของสหรัฐอเมริกานะไม่ว่าจะเป็นตัว inverted yield curve นะที่ก็ยังเป็น inverted yield curve อยู่นะครับ ตัวเลข unemployment rate นะครับก็เพิ่มสูงมากขึ้นนะปัจจุบันนั้นเนี่ยผมจำไม่ผิดอยู่ประมาณ 3.9%นะครับตัวเลข claim rate นะครับจำนวนผู้ที่ไปขอสวัสดิการเนื่องจากการตกงานของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นไปนะครับดังนั้นดูจากตัวเลขต่างๆนะครับก็ มีความเป็นไปได้อยู่นะครับที่อาจจะเกิด recession เกิดขึ้นนะของสหรัฐอเมริกานะครับแต่จะเกิดช่วงไหนนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่มีใครทราบได้นะครับจะเกิด Q1 ปีหน้าหรือ Q2 นะปีหน้าก็เป็นได้นะนั่นก็น่าจะเป็น scenario ที่รุนแรงนะครับที่สุดนะที่อาจจะทำให้ Bitcoin เนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะครับ แต่ในแง่ที่ว่า ถ้ามองในแง่บวกนะครับถ้า Bitcoin ETF ได้รับการอนุมัติด้วยนะครับบวกกับตัว recession นั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รุนแรงอาจจะเป็น soft landing ก็เป็นได้นะครับแล้วก็เฟดกลับมาทำ QE อีกรอบหนึ่ง Bitcoin อาจจะวิ่งขึ้นไปได้นะครับในระยะสั้นนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูนะครับตัวราคาของตัว Bitcoin นะครับเทียบนะกับเส้น Fibonacci retracement นั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงนะครับ cycle ก่อนหน้านี้เนี่ยราคา Bitcoin นะในช่วงปี 2019 เนี่ยไปแตะนะที่เส้น Fibonacci ที่ประมาณ 61.8% นะครับนี่คือจุดสูงสุดนะใน 1 ปีก่อนที่เป็น 1 ปีก่อนการ halving นะครับแล้วถ้าเกิดมันเกิดขึ้นนะครับเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นนะครับในช่วง ปี 2019 นั้นเนี่ยก็เป็นไปได้นะว่าถ้าไปแตะนะที่เส้น Fibonacci ที่ 61.8% เหมือนปี 2019 เนี่ยราคา Bitcoin เนี่ยก็จะไปอยู่ที่ประมาณ 47,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับนั่นก็คือ scenario ต่างๆนะที่อาจจะเกิดขึ้นนะแต่ว่าถ้าเกิดในแง่นะครับที่ Bitcoin นะครับขอกลับไปใน scenario ที่ถ้าเกิด Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมานะครับแน่นอนว่าสิ่งที่จะรับผลกระทบโดยตรงก็คือตัว altcoin นะครับตัว altcoin market cap ตอนนี้นั่นเนี่ย ตอนนี้นั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 405 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ 405 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งถามว่าทะลุแนวต้านตรงนี้ไปได้หรือยังก็สามารถที่จะทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้แล้วนะครับ แต่ ถ้าเกิดเราดูนะครับเทียบนะกับในช่วงปี 2019 นั้นเนี่ยในช่วงปี 2019 นั้นเนี่ยก็สามารถที่ทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะสามารถที่ทะลุเส้น 20 weekly moving average ขึ้นไปได้ แล้วก็ทะลุแนวต้านขึ้นไปได้นะครับ ขึ้นไปในระดับที่ประมาณสัก เกือบ 30% นะครับก่อนที่จะย่อตัวต่ำลงมานะครับ แล้วก็ช่วงที่ย่อตัวต่ำลงมานั้นเนี่ยก็คือช่วงที่เกิด recession นั่นเองนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่มีความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นนะกับตัว altcoin ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องมาดูกันนะว่า altcoin เนี่ยอาจจะวิ่งขึ้นไปก็เป็นได้นะครับ แต่ถ้าเกิด recession ขึ้นแล้วเนี่ยอาจจะโดน ดึงกลับลงมานะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี 2019 เหมือนกันนะอย่าลืมว่าปี 2019 นะครับกับปี 2023 มีอะไรที่ค่อนข้างเหมือนกันเหมือนกันนะครับในแง่ของ macro economic นะก็คือในเรื่องของในปี 2019 เนี่ยเกิด inverted yield curve เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ถึงขั้นกับเกิด recession นะในปี 2019 นะมาเกิด recession จริงๆนะก็คือในปี 2020 นะช่วงที่เกิด โควิดเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นตรงนี้เองก็ต้องมาดูกันนะว่าตัว altcoin นะครับ market cap ของ altcoin จะวิ่งขึ้นไปเกือบสักประมาณ 30%เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปี 2019 หรือเปล่านะครับ แล้วก็ย่อตัวต่ำลงมานะ แต่ว่าแท่งเทียนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นั่นเนี่ยก็เหมือนกับ ยังไม่สามเป็นแท่งเทียนสีแดงนะเหมือนกับจะย่อตัวต่ำลงมานะครับ ซึ่ง แล้วถ้าเกิดเราดูเทียบข้อมูลนะกับ ในเปอร์เซ็นต์ของ Market Cap นะเทียบกับตัว Market Cap ของตัว Bitcoin นะครับตลาด altcoin นะครับเทียบกับ Market Cap นะของตัว Market Cap ของตัว altcoin นะครับอยู่ที่ประมาณ 45%ของ Market Cap ของ altcoin อยู่นะครับสำหรับตัว altcoin ตอนนี้นะครับแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าจุดที่อยู่ตอนนี้เนี่ยก็เป็นจุดนะครับที่ยังไม่สามารถที่จะทะลุนะครับเส้น 20 weekly moving average ตรงนี้ขึ้นไปได้เลยนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกิด pattern ซ้ำรอยเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี 2019 หรือเปล่านะครับที่พยายามไปแตะนะแต่สุดท้ายก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับแล้วก็สาเหตุที่ทำให้ย่อตัวต่ำลงมาตรงนี้นั้นเนี่ยก็คือในเรื่องของตัว Bitcoin นะที่มันวิ่งขึ้นไปนะมันวิ่งขึ้นไปนะรวมถึงตัว Bitcoin Dominate ด้วยนะเลยทำให้ตัว Altcoin ตรงนี้เนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็ต้องมาดูกันนะ จริงๆแล้ว ถ้า ตัว indicator ตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือตัว Bitcoin Dominate นะ Bitcoin Dominate เองที่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 52.74% นะครับ ถ้า Bitcoin Dominate ยังวิ่งต่อขึ้นไปอยู่นั้นเนี่ยไม่ว่าตัว ราคา Bitcoin ต่อ USD จะวิ่งขึ้นหรือลงนะครับ ก็ ทำให้มีผลกระทบนะครับกับตัว altcoin โดยรวมได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัว Bitcoin Dominate เองตอนนี้อยู่ที่ประมาณ อยู่ที่ประมาณ 52.74% อยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดทำซ้ำเหมือน cycle ก่อนหน้านี้นะที่จุดสูงสุดนั้นเนี่ยไปแตะที่เส้นฟิโบนัชชีที่ระดับประมาณ 61.8% นะครับก็อาจจะทำให้ Bitcoin เนี่ยไปอยู่ที่ Bitcoin Dominance เนี่ยไปอยู่ที่ประมาณสัก 60% นะครับ แล้วก็ไม่ว่าราคา Bitcoin USD จะย่อตัวต่ำลงหรือพุ่งสูงขึ้นนะครับ ถ้าตัว Bitcoin Dominance ยังวิ่งขึ้นไปอยู่นั้นเนี่ยแน่นอนส่งผลกระทบกับตัว altcoin แน่นอนนะครับ โดยเฉพาะถ้าราคาของตัว Bitcoin ย่อตัวต่ำลงนะแล้ว Bitcoin Dominance วิ่งสูงขึ้นไป แน่นอนว่า altcoin โดยรวมเนี่ยจะย่อตัวต่ำลงมานะครับ นั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่ผมอยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับสำหรับตัว ภาพรวมนะของตลาดคริปโตโดยรวมตอนนี้นะเนี่ย Market Cap อยู่ที่ประมาณ 13.8 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาหลายๆตัวนะก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับ ตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin โดยรวมเนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับ บางทีนะเนี่ยเราเห็นว่าบางเวลาตัว Bitcoin ก็ย่อต่ำมาถึงประมาณ 35,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC ได้เลยนะครับ โอเคนะก็คงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่ผมอยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ